ชินครับ
ครับเชฟ
คุณคิดว่ามันจะได้ไซส์ตามที่เราสอนไปไหมครับ
ไม่ทราบเลยครับเชฟ แต่ว่าจะพยายามทำใกล้เคียงที่สุดที่ทำได้ครับเชฟ เราไม่ได้เป็นเซียนที่แบบทำยังไงก็เป๊ะ พอทำจริงๆ แผนที่มันเกิดขึ้นมันต้องปรับตลอดเลย
คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
ผมมาสู้เพื่อน้องหมาครับ
มุ่งมั่นเต็มที่ใช่ไหมครับ
เต็มที่ครับเชฟครับ
อย่ายอมแพ้นะครับ
ไม่ยอมครับ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับเชฟ
แล้วใส่ทุกอย่างเข้าไปใจที่อยากจะทำบุญใจที่อยากจะสู้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ผ่านทั้งสามคนแหละไปฟาดกับเซต เอ
ว้าย ลืม ตายแล้ว เฮ้ยลืมทาไข่แดง ลืมแปะน้ำ
เดี๋ยวเฮ้ยลืม
วายวายวายอะไรกัน
ลืมเหมือนกันลืมไข่เออลืมทาไข่
อย่าลืมไข่โอ้ยลืมไปแล้ว ชินเอาออกมาเหรอ
เอาออกมาผมเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้เลย
เหมือนเป็นเวฟอะ ทุกคนลืมทาไข่บนแป้งชู
ตายแล้ว
อบไปแล้วด้วย
อบไปแล้วมันทำให้เราเครียดอะ
ผมใส่เข้าไปทีหลังผมดึงเปิดออกแล้วทาเลยหนูนากับพี่ปุ๊กกี้ทำไปแล้วไปสักพักหนึ่งแล้ว
ชิน
ครับเชฟ
คาราเมลคุณไหม้แล้วนะ
โอ้
แก้ปัญหาให้เร็วที่สุดเวลาใกล้หมดแล้วครับ
ครับเชฟครับ คาราเมลไม่จบทำใหม่เท่านั้นแต่ผมรู้ว่าคาราเมลไม่ได้ทำนะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายอย่าลืมนะครับคุณจะต้องทำให้เหมือนต้นฉบับเร่งเลยครับ
การเรียงเป็นพีระมิดใกล้เคียงสวยงามเปล่งประกายอยู่กังวลใส่แต่รสชาติน่าจะดีอยู่นะ
ดีใกล้เคียงกับที่ผมได้ชิมของเชฟไม่เคยคิดว่าจะทำอะไรอย่างนี้ได้อะ มันภูมิใจเลยอะ
อีกสองอัน
สามสิบวินาทีตรวจสอบความเรียบร้อยของโคโค่บรูทของคุณด่วน
ค่ะเชฟ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลายกมือ
ในวันนี้เราต้องการเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่จะผ่านเข้าไปแข่งขันต่อกับสาย A นั่นหมายความว่าจะต้องมีหนึ่งคนที่ออกจาก MasterChef Kitchen
ในรอบนี้เราจะตัดสินในสามหัวข้อครับข้อแรกคือรูปทรงของครอกกองบุช ข้อที่สองคุณภาพของแป้งชู ข้อที่สามรสชาติของไส้ครีมชาไทย เมื่อรวมกันทั้งหมดแล้วขอแสดงความเสียใจกับ ชินครับ
เฮ้ย สุดยอดแล้วนี่ไงตัวแทน
อยากไป
ตัวแทนกรุ๊ปบีสุดยอด
พี่ชินพี่ฝากความหวังไว้ที่หนูได้เลยเว้ยหนูมั่นใจว่าหนูจะแบบชนะกรุ๊ป A ให้ได้
ตลอดทั้งรายการทุกคนเห็นอยู่แล้วว่า ชินเก่งจริงๆการออกไปรอบนี้ไม่มีผลกับความเก่งของชินเลยทุกคนรู้แล้วว่าชินเก่งแค่ไหน
ชินคะ ชินแสดงให้พวกเราเห็นว่าความพยายามและความเป็นนักสู้ของชินเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยต่อให้เจอโจทย์ยากขนาดไหนชินก็ไม่เคยท้อไม่เคยถอดใจ
ครับ
ก่อนออกจาก MasterChef Kitchen ชินอยากพูดอะไรไหมคะ
เป็นประสบการณ์หนึ่งในชีวิตที่ ดีมากครับ ผมกลัวการทำ ของหวานมาก แต่ว่าด้วยโจทย์มันทำให้เราจะต้องข้ามผ่านตรงนี้และทำมัน ขอบคุณเชฟทุกท่านเชฟที่ปรึกษากลับไปผมจะทำอาหารต่อครับ
มีอะไรที่จะเชิญชวนให้คนร่วมบริจาค
ครับ
กับมูลนิธิที่คุณเลือกไหมคะ
เป็นมูลนิธิที่เป็นน้องสัตว์น้องหมา บางทีหมาจรจัดหรือน้องที่โดนทารุณกรรมมาหรือว่ามนุษย์เนี่ยแหละที่ทำร้ายพวกเขาแล้วเขาก็ไม่มีที่จะไปหรือบางตัวเนี่ยแม้กระทั่งเอาชีวิตตัวเองรอดไม่ได้ถ้าไม่มีคนช่วย นะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้อย่างน้อยเข้าไปดูครับ Soi Dog Foundation นะครับที่ภูเก็ตก็ จะอยู่ที่กรุงเทพหรือที่ไหนก็ได้บนโลกก็สามารถจะโอนไปบริจาคให้กับน้องๆได้นะครับก็ฝาก ไปดูครับอย่างน้อยลองไปดูนะครับ Soi Dog Foundation ครับ
เราก็ขอให้ชินโชคดีตลอดไปค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเชฟขอบคุณครับ สู้นะไปต่อมาไกลกว่าที่เราคิดเยอะมากๆครับเราได้ เอาชนะตัวเองหลายๆอย่างผมอาจจะไม่สามารถจะพิชิตหนึ่งล้านบาทให้กับน้องๆได้น้องหมาจาก Soi Dog Foundation แต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้ก็สามารถจะประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้คนรู้จักมูลนิธินี้เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สามารถจะช่วยกันได้ครับ
Haley Konya, H group.